เอ็ม สามสิบ เป็นการรวมฟังก์ชันเราเตอร์ที่ใช้ในองค์กร และตัวควบคุมอุปกรณ์กระจายสัญญาณ Wi-Fi Access Point เข้าด้วยกัน เพิ่มความสะดวกในการบริหารจัดการ การตั้งค่า และการตรวจสอบการใช้งานผ่านระบบคลาวด์และแอปพลิเคชัน Profile ใช้ได้ทั้ง iOS และ Android พอร์ตการใช้งาน
มี
ห้า พอร์ต รองรับความเร็ว Gigabit ซี พี ยู Dual Core สามารถปรับเปลี่ยนพอร์ต WAN Ethernet ได้สูงสุด สี่ พอร์ต รองรับการใช้งาน Load Balancing รองรับการใช้งานแบบ VPN IPsec และ L ทู ที พี PPPTP VPN จำนวนผู้ใช้งานที่แนะนำ หนึ่งร้อย เครื่อง ตัวควบคุมอุปกรณ์กระจายสัญญาณ Access Point ในโหมดเราเตอร์ได้ หนึ่งร้อย เครื่อง และรองรับการทำ Captive Portal Hotspot สามารถกำหนดระยะเวลาการใช้งานของ Wi-Fi ได้อีกด้วย สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ฮอตไลน์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ศูนย์ สอง สี่ หนึ่ง เก้า ศูนย์ ห้า ห้า Facebook King I T Network Line at at sign King I T.